สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับ วันนี้นะครับผมมีนะครับทางเลือกดีๆนะมาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆนะครับ อย่างเช่นบางท่านนะครับอาจจะประกอบอาชีพนะครับขับรถนะฮะ มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Grab นะครับหรือ Lalamove นะ ผมอยากแนะนำอย่างนี้นะครับ บางทีเนี่ยเวลาเพื่อนๆพี่ๆนะครับไปส่งของแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติบ้านไหนนะครับ คิดนะครับว่าอาจจะมีของนะครับสะสมเก่าๆแบบนี้นะครับ ลองสอบถามเขาดูนะครับว่าเขามีไหมนะครับ ลองนะครับลองสอบถามดู ถ้าเจ้าไหนนะครับเขาสนใจขายหรือเขามีนะครับ สามารถติดต่อนะครับมาหาผมได้เลยนะฮะแล้วก็บอกว่าคุณมาร์คนะครับช่วยมาดูของนะให้ผมหน่อยบังเอิญนะครับ ผมเห็นคุณป้านะครับ คุณอาหรืออากงนะครับเขามีแล้วเขาอยากขายนะครับ ผมขอเป็นค่านายหน้าก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ยังไงเพื่อนๆนะครับ ลองนะครับ ลองสอบถามดู ถ้าเกิดนะครับ เห็นนะว่ามีของแบบนี้นะ แบบที่ผมต้องการนะครับ สามารถติดต่อนะครับ มาหาผมได้เลยนะครับ พวกนี้นะเรามีค่านายหน้านะครับ ค่าน้ำชาให้อยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากนะครับเป็นทางเลือกนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่อาจจะเป็นหูเป็นตานะครับ เห็นนะของที่มีมูลค่าแล้วสามารถนำมาเปลี่ยนเป็นเงินสด หรือเป็นค่านายหน้าให้เพื่อนๆพี่ๆได้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้นะครับเป็นทางเลือกนะครับ ทางเลือกหนึ่งนะในช่วงนี้นะครับ